สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จาฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 คลิปนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 24 มกราคมนะครับ ผมยกมา 2 คู่แล้วกันนะครับ ดูวอฟบวกกับโฮไซคิวในบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วก็โตริโนกับกายาลีในกันโชเซเรียอาอิตาลีแล้วกันนะครับ ทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ครับเหมือนเดิมครับกับทีมงานบอลวันนี้นะครับพวกเรากับกูรูฟุตบอลชื่อดังของเมืองไทยนะครับคุณเอกนพดลคุณเอกม้าขาวนะครับน้องอูอัครเทพจาก FM 99 แล้วก็ช่องผมเองด้วยกูรูฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับก็ฝากด้วยกับทีมงานบอลวันนี้ด้วยนะครับสถิติข้อมูลนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บแบนอะไรต่างๆนะครับเราเตรียมข้อมูลไว้ให้ ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับเพื่อการลุ้นกันเชียร์ฟุตบอลแบบสนุกแล้วกันนะครับก็สามารถที่จะติดตามกับทีมงานของพวกเรานะครับ ข้อมูลแบบคุณภาพเลยตัวทีเด็ด VP ทัก add ไลน์เข้ามาได้ผ่านทางไลน์แอดนะครับเข้ากลุ่มมาที่กลุ่มครอบครัวบอลวันนี้กับไลน์แอดที่ @gm33 นะครับ add ไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มกันนะครับไปดูบุนเดสลีกาเยอรมันในค่ำคืนวันศุกร์ครับวบวกจริงๆฟอร์มกำลังแรงเลยแต่ว่า ไปโดนสะดุดโดยบาเยิร์นมิวนิกแต่แพ้ก็แพ้แบบสนุกนะครับแพ้2-3 คือแพ้แบบรับแหละรับแล้วก็สวนกลับแล้วยิงได้ซะด้วยสู้ได้ซะด้วยนะครับกดมาได้2ประตูโฮไซคิวก็อยู่ล่างๆอยู่อันดับ17คือมีเกมที่ดีเกมเดียวด้วยกันชนะดอร์ทมุนด์แต่ดอร์ทมุนด์ก็จบละสังเวยนูริซาฮินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ประกาศปลดนูริซาฮินเรียบร้อยวบวกเกมนี้จะกลับมาเล่นผู้เล่นไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับ คู่เกมรับเดนิสฟาโบลกับทางด้านของคอนสแตนตินอสคูเลลาคิสจะเป็นคู่เซนเตอร์แต่ว่าจริงๆมันดีที่แบ็กนะคิเลนฟิชเชอร์กับโยคิมเมเล่นะครับแล้วก็ตัวลุกเนี่ยดูดีครับเจโก้โทมัสโยนัสวินเล่นเป็นหน้าต่ำ2คนอยู่ด้านหลังหน้าเป้าอย่างโมฮัมเหม็ดอามูราที่ยิงต่อเนื่องล่าสุดยิงบาเยิร์นด้วยนะครับสำหรับทางด้านของมูราเล่นดีมากส่วนทั้งฝั่งของทีมเยือนโฮไซคิวกับตันทีม playmaker ตัวสำคัญอย่างเลโซบี้จะติดโทษแบนนะครับลงไม่ได้แต่ก็ไม่สำคัญครับช่วงนี้โฮไซคิวสลับวนผู้เล่นเอา match fit ลงมาเล่นแล้วก็เล่นด้วยวิธีการของตัวเองเล่นให้มันสนุกครับแพ้ก็คือแพ้และส่วนใหญ่แม่งก็แพ้ด้วยนะครับก็ตรงกลางก็จะเป็นนิโคไลเลนเบิร์กมัคคุตคนุเซน ฟินโพลาดพวกนี้นะครับทำเกมแล้วก็ตัวลุกมีทางด้านของชุโตะมาชิโนะกับฟินฮาเลสนะครับเป็นคู่สุดหน้านะครับก็ดีที่สุดก็น่าจะประมาณนี้ผมมองว่าไม่รอดนะครับดูแล้วยังไง3แต้มอยู่ที่ทางด้านของเจ้าบ้านวอลฟลาเกนอารีนาวอลบวกแน่นอนนะครับลุ้นสกอร์ที่2ของวอลบวกได้เลยนะครับส่วนโตริโน่กับกายาลี่จริงๆผมชอบคุณภาพผู้เล่นของ2ทีมนี้ ทั้งคู่นะแต่อยู่กลางตารางกลุ่มล่างด้วยซ้ำไปนะครับไม่ได้ลุ้นไปทั่วยุโรปซะงั้นนะครับ โตริโน่ตัวดีนะครับอีวานอิลิชเจ็บกับดูวันซาปาต้าเจ็บก็จริงแต่ว่าตัวที่จัดลงมาเนี่ยยังเป็นนิโคล่าวลาซิชจะยืนหน้าต่ำหน้าเป้าเป็นเชอดัมตัวสนับสนุนเกมลุกก็มีทางด้านของวาเลนติโนลาซาโลกับยานคาราโมนะครับ ตัดเกมซามูเอลลิชชี่กับทางด้านของอาเดียตาเมเซ่มันก็ดูดีเลยนะเกรดเนี่ยเทียบกับพวกวิลล่าพวกฟูลแลมฟอร์เรสอะไรอย่างนี้ได้ด้วยซ้ำถ้าเราไปมองในพรีเมียร์ลีกนะครับกายาลี่ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนขาดแค่ ซิโตลูมโบกองกลางห้องเครื่องคนเดียว ซึ่งมันก็จัดตัวมันก็ดูดีอะนะครับคู่กลางก็จะเป็นมิเชลโดโปกับอองตัวมาคุมบูคุมเกมนะครับตัวลุกเป็นจารุก้าเกตาโนจะเล่นหน้าต่ำอยู่ด้านหลังโรเบโตปิโคลี่ ใช้ได้ทั้งคู่นะคุณภาพผู้เล่น แต่ก็จมอยู่แค่กลางตารางนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้ถ้ามันเสมอมันดูใกล้เคียงกันเนี่ย ผมขอเลือกโตริโน่เจ้าบ้านดีกว่าครับกระทิงหินเล่นในบ้าน โอเค เข้าใจได้โอกาสออกเสมอมีครับ แต่ถ้าจะมีผู้ชนะผมมองไปที่โตริโน่นะครับ สามารถที่จะเก็บ 3 คะแนนเหนือกายารีในบ้านของตัวเองได้คืนนี้ครับค่ำคืนนี้ก็ฝากไว้ 2 คู่นะครับ กับคลิปวิเคราะห์จารย์ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ